จังหวัดนครนายก นักท่องเที่ยวให้ความศรัทธาเดินทางเข้าพิธีนอนโลงศพ วัดหลวงพ่อปากแดง จังหวัดนครนายก นักท่องเที่ยวให้ความศรัทธาเดินทางมาวัดหลวงพ่อปากแดง เข้าพิธีนอนโลงศพสะเดาะเคราะห์ต่อดวงชะตาชีวิต ฝึกตายก่อนตายจริง ฝึกสติให้คิดได้ว่าทุกคนหนีไม่พ้นความตาย พร้อมเจิมหน้าผาก เจิมฝ่ามือ ลงยันต์กระเป๋าสตางค์ ลงยันต์โทรศัพท์ ที่วัดหลวงพ่อปากแดง ตำบลบ้านใหญ่ อำเภอเมือง จังหวัดนครนายก ได้จัดให้มีพิธีกรรมการนอนโลงศพสะเดาะเคราะห์ต่อดวงชะตาชีวิต นอนโลงศพฝึกตายก่อนตายจริง ฝึกสติให้คิดได้ว่าทุกคนหนีไม่พ้นความตาย โดยมีพระราชพรหมคุณ เจ้าคณะจังหวัดนครนายก เจ้าอาวาสวัดพราหมณี ศิษย์หลวงปู่เขียน วัดพิชัยสงคราม เป็นประธานในพิธีค่ะ พร้อมมีพระอาจารย์ 2 รูป เป็นเจ้าพิธีกรรมในการทำพิธีสะเดาะเคราะห์ต่อดวงชะตา โดยมีโลงศพตั้งเรียงรายกันเป็นจำนวน 5 โลง มีนักท่องเที่ยวได้ดูข่าวจากสื่อทีวีและสื่อออนไลน์ ได้ให้ความสนใจ พาครอบครัวบุตรหลานมาเข้าพิธีกรรมการนอนโลงศพ เพื่อเป็นการสะเดาะเคราะห์ต่อดวงชะตาชีวิต พร้อมเจิมหน้าผาก เจิมฝ่ามือ เจิมกระเป๋าสตางค์ เจิมโทรศัพท์มือถือ จุดประสงค์ของการจัดพิธีดังกล่าว ไม่ใช่เพียงเพื่อการสะเดาะเคราะห์ต่อดวงชะตาเพียงอย่างเดียวค่ะ แต่ยังต้องการสื่อให้ทุกคนได้รู้ว่าที่สุดแล้วทุกคนก็ต้องตาย โดยมีพระสงฆ์จะสวดบังสุกุลตายให้ผู้ที่นอนโลงศพ จะหันหัวไปทางทิศตะวันตก และกลับหัวมาทางทิศตะวันออก พระสงฆ์จะสวดบังสุกุลเป็น พร้อมให้ศีลให้พร เพื่อให้สิ่งชั่วร้ายและสิ่งไม่ดีทั้งหลายทั้งปวงออกจากตัวไป โดยทางวัดหลวงพ่อปากแดงได้จัดพิธีกรรมการนอนโลงศพเพื่อเป็นการสะเดาะเคราะห์ต่อดวงชะตาตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาจนถึงเวลา 16 นาฬิกา หรือนักท่องเที่ยวพร้อมเมื่อไหร่ก็จะทำพิธีกรรมนอนโลงศพให้ได้เลยค่ะ มีทำพิธีกรรมนอนโลงศพทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ โทรศัพท์นายสุบินทองมาก คณะกรรมการวัดหลวงพ่อปากแดง 099-058-0606 หากใครพบเจอเรื่องหนักๆ หรือเรื่องร้ายๆ มาลองสะเดาะเคราะห์ต่อดวงชะตาชีวิต เพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้เลยค่ะ ที่วัดหลวงพ่อปากแดง News24 สถานีประชาชน สมบัติเนินใหม่ รัชนนท์เนินใหม่ ภาพข่าว พลดาสุวรรณรายงาน